คนเจ็ดประเภทที่ควรตัดออกจากชีวิตหนึ่งโยนความผิดให้ทุกคนไม่เคยทำอะไรผิดเลยชีวิตนี้สองหน้าไหวหลังหลอก 3. ามวดเก่งทุกเรื่องยกเว้นรู้ตัวเอง 4. คนที่เกียรตตามใจตัวเองคนที่รู้ทุกเรื่องบนโลกนี้ห like no คนปวดเก่งแป่งูเจ็คนที่ไม่กระตัญยู <But because S 1> รู้คุณ ไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่มีคนประเภทนี้มีแต่กลังลบแล้วจะดึงพลังบวกในชีวิตคุณโดยที่คุณไม่รู้อย่ถ้าอยากมีชีวิตสดใสมีความสุขขึ้นบนสู่ที่สูงแต่เบาๆสบายๆไร้กังวลก็อ่านตามนี้จุดจุดจุด